ค่ะพี่วันมีคำถามสองท่านค่ะ ท่านที่หนึ่ง ลูกพุทธบุตรนายเศรษฐาภูกรธนพงษ์ธนากุล มีคำถามครับ ควรมิควรแล้วแต่พี่วันและทีมงานจะพิจารณาครับ 1. ถ้าเกิดสงครามใหญ่เช่นระเบิดนิวเคลียร์ นอกจากโลกกายหยาบจะกระทบอย่างมาก จนแทบคนและสัตว์จะอยู่กันต่อไปไม่ได้แล้ว ทางโลกทิพย์จะกระทบด้วยไหมครับ 2. จักรวาลอื่นมีอยู่จริงหรือไม่ เช่นมนุษย์ต่างดาวถ้ามีอยู่สภาวะนิพพานในจักรวาลอื่นเหมือนจักรวาลเราหรือไม่ ขอความเมตตาด้วยครับ
เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่พี่วันไม่สามารถนะคะ ที่จะไม่เชิญพ่อนะเหตุผลตรงนี้เอาเพื่อที่จะให้พ่อเป็นผู้ที่เมตตาดีกว่านะคะ สาธุสาธุสาธุอิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตา เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม สิ่งที่พุทธบุตรลูกรักนั้นถามมา เป็นด้วยความที่พุทธบุตรเห็นเหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบัน ว่าบางที่ก็มีสงครามกัน บางที่ก็มีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์กัน ก็ย่อมมีผลกระทบต่อการตายของสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์และสัตว์ต่างๆ ให้ลูกจำไว้ว่า การที่มีเหตุการณ์ตรงนี้ พระพุทธเจ้าโคตมะแห่งตระกูลสักยราช เคยทำนายพยากรณ์ไว้ว่า การที่โลกจะแตกนั้น ต้องมีดวงอาทิตย์ทั้ง7ดวง พ่อและทีมงานจักรวาลนั้น เป็นผู้ที่จะต้องดูแลให้คำทำนายของพระพุทธเจ้าเป็นจริง ฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำนายไว้ โลกจะยังไม่สิ้น แต่บางจุดจะมีสงครามกัน และจุดที่มีสงครามกันเกิดจากสภาวะของวิบากกรรมของประชาชนแถวนั้น เป็นผู้ที่ถือว่าเคารพสิ่งที่เป็นพระเจ้าก็จริง แต่ในครั้งหนึ่งลืมไปว่าได้ทำผิดครั้งใหญ่ คนกลุ่มนี้คือคนที่ทำร้ายทำลาย และประหารสิ่งที่เรียกว่าพระศาสดา พระเยซูคริสต์ เขาจึงต้องมาเวียนเกิดเวียนตาย และอยู่ในสถานที่เหล่านั้น ไม่ว่า เขาเหล่านั้น จะอยู่ ในสภาวะใดก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าเคยเกลียดพระศาสดา เคยฆ่าเคยทำร้ายพระศาสดาที่เป็นพระบุตรที่ส่งลงมา ทำให้ สิ่งเหล่านี้ เขาจะฆ่ากัน และ จะมีการประหัตประหารกัน เพื่อให้จบกิจจากการที่เขา เคยมีความที่เรียกว่า คิดผิด ทำผิด และคิดขบฏ จนถึงฆ่าผู้ที่มีบุญสูงสุดที่ทีมงานพร้อมพ่อใหญ่ส่งลงมา เขาจะได้เรียนรู้ถึงความทุกข์อย่างแท้จริง และเมื่อไหร่ ที่การที่เขานั้นไม่เมตตาตัวเอง ไม่เมตตาผู้อื่นคอยแต่จะเอาชนะ เมื่อนั้นสถานที่ตรงนั้น ที่พระศาสดาองค์ใดก็ตาม เคยไปโปรดและถูกประณาม และถูกทำร้ายจนถึงถูกใส่ร้าย จนกระทั่งถึงการลงโทษโดยการฆ่า ตรงนั้น เมื่อมาเกิด เขาก็จะมีการนองเลือด เพราะเลือดของพระศาสดาแม้นท่านจะบอกว่า ท่านนั้น ได้ยกโทษให้อภัย แต่ตามกฎที่ตั้งไว้แล้ว จะต้องเป็นไปตามกฎ และถ้าไม่ทำดีจริงๆ พ่อก็ สามารถที่จะดำเนินกฎตัวนี้ไป เพื่อให้500ชาติของเขานั้น ได้สมกับการที่ เคยฆ่าพระศาสดา ซึ่งเป็นพระบุตรที่ดีงามที่ส่งลงมาให้เป็นพระศาสดาที่ใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้ เขาอาจ จะระเบิดนิวเคลียร์ แต่ถ้าเป็นคนดีจริงที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ในบางอย่างที่เคยกระทำการฆ่าผู้ที่มีบุญสูงสุดก็จะไม่ถูก ในเรื่องของการรับโทษหรือรับทุกภัยจากระเบิดเหล่านั้น ถามว่า สิ่งที่เป็นชาวโลกทิพย์กระเทือนไหม ก็มีบ้างที่ท่านนั้น อยู่ในระดับของใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด คือการที่ท่านเป็นรุกขเทวดาหรืออยู่ตามต้นไม้อยู่ในป่า สิ่งเหล่านี้ท่านก็ต้องเคลื่อนย้ายแต่ด้วยจิตของความเป็นทิพย์ ถ้าท่าน มีในเรื่องของการที่ มีวิบากกรรมร่วมกันกับคนเหล่านั้น ท่านก็จะไร้ที่อยู่ แต่ท่านไม่ตายจากนิวเคลียร์ต่างๆ เนื่องจากสภาพของท่านมีอายุที่เป็นทิพย์ที่นานมากกว่ามนุษย์ และในส่วน รับผลกระทบกระเทือนไหม คนที่มีวิบากกรรมร่วมกันเท่านั้นลูก จึงจะ ไปอยู่ในการรับผลกรรมร่วมกัน คนที่ไม่ได้มีบาปและไม่เคยที่จะทำร้ายทำลายหรือฆ่าพระศาสดา ก็จะไม่ค่อยมีทุกข์โทษภัยในช่วงยุควิกฤต คำว่ายุควิกฤตตอนนี้หมายถึงโลกนั้นมีสภาวะเปลี่ยนไป อาจจะมีน้ำท่วม อาจจะมีฝนตกหนัก อาจจะมีแผ่นดิน ที่มีความร้อนระอุ ที่ร้อนมาก แต่ คนที่ อยู่ในระดับคะแนนบุญที่เบื้องบนจะต้องปกป้องดูแลคุ้มครองไม่ให้อยู่ในสภาวะที่ตกอับหรืออยู่ในวิกฤตนั้นก็จะรอดพ้น ให้ลูกนั้นอยู่ในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เมื่ออยู่ในประเทศไทยก็ต้องเคารพบูชา ทุกพระศาสดาแล้วให้ปฏิบัติบูชาและลูกให้อธิษฐานจิต สิ่งเหล่านี้ลูกก็จะรอดพ้นไม่ต้องกลัว และถ้าถามว่า กรรมของใครที่เคยทำมาและต้องมารับใช้ผลกรรมในชาตินี้เขาต้องได้รับอย่างแน่นอนและผลกรรมเหล่านี้ จนกว่าเขาจะตื่นรู้ และการตื่นรู้ตัวนั้น ได้นำธรรมของนิพพานธรรมไปแจกจ่าย สิ่งที่ทำให้เขาไม่กลัวตาย และไม่กลัวในเรื่องวิบากกรรมใดๆเพราะเขารู้ว่าเขา ทำดีจนบรรลุถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิชาสูงสุดแล้วคือรู้จักคำว่านิพพานแล้วและเข้าสู่การปรารถนานิพพานแล้ว คนที่รบกันอยู่ บางครั้ง ด้วยเหตุของวิบากกรรมทำให้เขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่ามีบุญบารมีมีความดีหรือย้ายออกจากถิ่นฐานได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นการครอบงำหรือเป็นกฎแห่งกรรมที่เขาจะต้องอยู่ ฉะนั้น ถ้าเป็นคนดีแล้ว ต่อให้ซีกโลกหนึ่งระเบิดหรือมีนิวเคลียร์หรือรบกันอีกซีกโลกหนึ่งก็จะถูกป้องกันโดยทีมทูตสวรรค์และทีมจักรวาล ฉะนั้น เจ้าเป็นผู้ที่เรียกว่าอริยบุคคลแล้ว ไม่ต้องไปเจอสงครามเหมือนคนอื่นแต่เราก็แผ่บุญบารมีไปตามจริตของผู้มีพรหมวิหารสี่ลูกรัก ฉะนั้น ลูกเอง ก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็แผ่เมตตาไป สิ่งเหล่านี้เบื้องบนจะรู้เอง และเบื้องบนจะเก็บคนดีไว้ เพื่อให้โลกนั้นยังมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนให้มาเรียนรู้เพื่อการจบกิจ และถ้าไม่จบกิจก็ต้องเป็นโรงเรียนที่มีการลงโทษ ซึ่งไม่ต้องรอให้ไปลงในอบายภูมิทั้งสี่ แต่ลงโทษในขณะมีชีวิต ลูกจะเห็นว่าจริงแท้แล้ว แค่หยุดสงคราม แค่คุยกันแล้วหันหน้ามาปรองดอง ให้ทุกศาสนามีเมตตาต่อกัน และให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนไปสักการะพระเจ้า ให้มีการที่เรียกว่าเอื้อเฟื้อต่อกัน ไม่หวงแหนและไม่แย่งชิงไม่เป็นใหญ่ และไม่มีอาการที่เรียกว่าโกรธแค้นจนตกลงกันไม่ได้ นี่เกิดจากการที่หนึ่งยังไม่มีคนดีพอ ยังไม่มีผู้นำดีพอ และยังไม่มีคนในแผ่นดินดีพอ ทำให้แผ่นดินนั้นลุกเป็นเพลิงเป็นไฟ เหมือนนรกเผาไหม้ทุกวันและเป็นการเผาคนเป็นๆให้ตายลง นี่คือสิ่งที่เคยทำไม่ดีไว้กับพระศาสดา ถ้าช่วงตรงนี้จะมีพระศาสดาใหม่ลงมาก็ต้องใช้เวลาอีกพอสมควรลูกรัก ดังนั้นให้ลูกนั้นอย่าทุกข์ใจให้ทำหน้าที่ของเราไป สิ่งที่เกิดกับเหตุการณ์ในทวีปหรือในสิ่งที่เป็นประเทศอื่นๆ เป็นเพราะว่าถ้าประเทศไหนได้ผู้นำที่ไม่ดี และถ้าประเทศไหนมีเจ้าแผ่นดินที่ไม่ดีไม่ปฏิบัติธรรม สิ่งตรงนั้นจะลุกเป็นไฟทุกที่ รักลูกเจริญพรลูกรัก สาธุการลูกรัก ตั้งใจปฏิบัติธรรมอธิษฐานจิตเอาลูกรักบุญกุศลของลูกไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่คนบนโลกที่ต้องเจอการเจ็บป่วยและการถูกไฟเผาตายทั้งเป็น ถูกอาวุธเข่นฆ่าหรือเรียกว่าตายโหง หรือตายแบบที่ไม่ใช่เป็นผู้แก่ชราตาย สิ่งเหล่านี้แสดงถึงโทษภัยของการที่เขาเคยผิดศีลข้อหนึ่งอย่างรุนแรง และเป็นคนที่ไม่มีศีลห้าครบดี อาจจะทำในเรื่องของผิดศีลจนกระทั่งเป็นนักฆ่านักล่า และสุดท้ายได้ฆ่าผู้ที่มีบุญสูงสุดที่พ่อใหญ่ส่งลงมาเกิดให้เป็นพระศาสดานั่นเอง เจริญพรลูกรักลูกนั้นไม่เคยมีวิบากกรรมตรงนี้ จึงสบายใจได้ว่าลูกนั้นจะไม่ถูกไฟนิวเคลียร์หรือไฟนรกโลกที่โลกเผากันเองหรือคนที่เป็นมนุษย์ฆ่ากันเองอย่างแน่นอน เจริญพร ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เจริญสุข เจริญในอมตะธรรม เถิดลูกรักเศษดาภูกร เจริญพร สาธุ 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 นะ ก็ เป็น คำถามที่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ต่างๆ คนอาจจะวิตกกังวล แต่พอพ่อใหญ่ยืนยันอย่างนี้ เราจะได้รู้สึกว่าเราเข้าถึงท่าน ท่านก็ถึงเรานะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคำถาม แล้วก็สามารถที่จะเป็นการแบ่งปันในบางสิ่งที่คิดเหมือนกันกับคุณหนุ่มนะ แต่ <laughs> ยังไม่กล้าถาม แต่คุณหนุ่มถามให้แล้วนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณหนุ่มด้วยนะคะ ทั้งดูแลในเรื่องของการ ผลงานของการที่พี่วันนะได้เชิญคำตอบแล้วก็แนะนำผู้อื่นเข้าพระนิพพาน แล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะ จนกระทั่งแม้แต่ขับรถมาเองที่นี่นะ พร้อมคู่บุญบารมี แล้วก็มีในเรื่องนะ ยังดูแลกันต่อ แล้วยังจะมีนะ ส่งอะโวคาโดที่เขาบอกว่านะ พรีเมียมเนี่ยมาให้อีกนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณนะคะ น้องวันที่เป็นแอดมินในการเชิญคำถามด้วยนะคะ ขอให้ทุกบุญทุกบารมีที่ได้กระทำมานะคะ แล้วก็ทำบุญกับนะคะ ทุกบุญของพ่อใหญ่แล้วก็ของพี่วันนะคะ ก็ขอให้มีอานิสงส์ร่วมกันทุกๆบุญนะ ขอให้เจริญในทุกด้านทุกทางนะคะ สาธุ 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 บ๊ายบายคำถามนี้แล้วนะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ สาธุค่ะ